ลงดิลงล่างฟังกูลงล่างตามมาเลยลงลงล่างตามมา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 ไอภูมิพี่เกตมาให้หมดเลยกูอยากวัดกับมัน
ไอ้ตั้ม
มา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 
ตื่นตื่นนะเว้ยตื่นตื่นนะเว้ย
ตื่นนะตื่นนะตื่นนะ
ตื่นนะเว้ย
มารวมหน้าประตู
ปัดก่อนเลยนะ
มารวมขวาหน้าประตูมารวมขวาหน้าประตูทะลุเข้ามาเลย
ขวาหน้าประตู
อะไร
ไฟกูดับไอ้เหี้ย
ไฟดับอะไรของมึงวะ ไอ้มึงรอกูด้วยดิมึงใจเย็นอย่าชนกันดิ
เออเอาเลยเลยเอาแม่งเลย
ลงฝั่งขวาฟังกูเฮ้ยเงียบเงียบฟังกูลงฝั่งขวาว่าไงภูมิเออ
ถ้าถ้าได้เส้นอาเทน่าสองลูกเราก็ได้ประมาณสิบห้าสิบหกไม่ต่าง
มาถึงก่อนนะ
แต่กูมึงจะให้มันฟรีเหรอโอเคไม่เป็นไรมันมันยังมันยังไม่เล่นไม่ได้นี่มันต้องรอก่อนนี่ถูกปะเอามาลงแล้วเข้าลงมามารวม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 พี่เกตไอ้ภูมิมาให้หมดกูกูจะชนกับมันชนกับมัน อย่าลืมจุดเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิกูยังไม่ได้สั่งให้ไปหมดเลย มึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนกูสั่งเหรอกูสั่งเหรอมึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนด้านหน้ามึงเรียกมามาดิกูวิ่งไปกูสั่งเหรอว่าวิ่งไปไหน
มีปืน
เลยนะลอยภูมิลอยอะไรมาให้ครบ
บอก เอ็ม ดี มาขึ้นรถฟังหน่อย
เอาดีๆแป๊บนึง มึงไม่ต้องล็อกล็อกล็อกรถดิบางทีอ่ะ โหลโหลโหลเอ็มดีอยู่นี่เอ็มดีอยู่นี่ฟังกูขึ้นรถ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 ไอ้ขึ้นรถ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 
ขึ้นรถกันมา
ยกไปไหนยกไปไหนพูดพี่เกตพูดพี่เกตพูด
บ้านไดมอนเฮดบ้านไดมอนเฮด
บ้านไดมอนเฮดรู้ใช่ป่ะบ้านไดมอนเฮดไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องรอไปเลยไปเลยไปบ้านไดมอนเฮด
บ้านไดมอนเฮดบ้านไดมอนเฮด
ปัดดักแชทปัดดักปัดดักแชท
ไปบ้านไดมอนเฮดไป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 เร็ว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  ไปบ้านไดมอนเฮดด่วนด่วน
รีวายบอกว่าเขาผีฟรีเดี๋ยวกูเช็คอาเทน่า
ไปไปไปบ้านไดมอนเฮดไปบ้านไดมอนเฮดไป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 
กลางที่ใกล้ถึงบ้านไดมอนเฮดแล้ว
สีแดงนะไอไอบ้านไดมอนเฮดสีแดง
เออได้ได้ทันทันทันใครไม่รู้ไหมใครไม่รู้ถามเลยใครไม่รู้ถามเลยนะ บ้านไดมอนเฮดคืออยู่ฝั่งแถวฝั่งขวาของโรงพยาบาลเล็กๆอ่ะ
บ้านไดมอนเฮด
อาเทน่ามี
สีแดงเจอเทียสีแดงเจอเทียเจอเทียเจอเทีย
มามามาดิมาดิ
บ้านไดมอนเฮดไอ้บ้านดูไว้ใช่ไหมพี่ฝั่งนั้น
ไม่เทียเทียมามานี่เทียมาเทน่านะ
โอเคโอเค ถ้าขาโดนงัดเริ่ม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 โดนงัดไปแล้วนะเริ่มโดนงัดไปแล้วนะ มันเหลือสิบแล้วถูกปะ
สีแดงเร็วๆมันมีเทียวิ่งเข้ามาสองสามคันเองสองสามคน
ไม่ฟังนะ
โฮไว้โฮไว้โฮไว้
ไปอีกที่นึงเราไหว
ไหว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 ฟังกูไป
มันมันลงไปแค่สองคนเองพวกมึงลงได้ไหมใครถึงแล้ว
ไปดิไปดิกูยังไม่ถึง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 
พี่ฟังผมก่อน
โอ้โหเหี้ยอะไรล่ะ
โอ้โห
โอเวอร์ได้สองธนาคารเลย
โอเวอร์ได้สองธนาคารเลย
สิบห้า
ไอ้ภูมิถึงยังภูมิลงเลยไหมภูมิ
ไม่พี่ลงไปเลยธนาคารนั้นนะผมดูของไอ้นี่อยู่
ภูมิอยู่ไหน
งัดไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พี่มาไม่ทัน
ฟรีผมว่า
ตรงเขาผี ตรงเขาผีไรลักสี่คน
แล้วสรุปตรงนี้ได้ปะเนี่ย
รออะไรกันนะรออะไรกันนะ
ไปลงลง กูตรงเนี้ยกูไม่ต้องลงละบอลขึ้นรถเชื่อกู โอ้โหเฮียโอเวอร์ได้โคตรเยอะ What the fuck บอกเลยมองเขาโบไปเฮียสุดท้าย
โอ้ห้าหลัง
เละเฮีย ได้แล้วถูกปะมึงมันได้แล้วปะด้านในอ่ะคิดว่ามึงเห็นปะมีใครเห็นระยะปะ มันไม่น่า มันไม่น่าซัดกับใครแล้วถูกปะวะ ไหวปะ รีวายมึงอยู่ไหน รีวาย
ไอผมอยู่เขาผีไล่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 รักแม่งมีสี่คนไอ้เหี้ยฟรีจัดเลย
เออเขาผีแม่ง โดนอีกแล้วใช่ปะโดนเขาผีได้ถูกปะ
เขาผีเขาผีเขาผีแล้วเสียพี่โอเวอร์อยู่สองคนไล่รักสี่คน
คิดว่าไงโอเวอร์ตอนนี้โอเวอร์เยอะสุดถูกปะ
ใช่น่าจะใช่
โอ้ยปวดประสาทเลยเป็นไงล่ะมึงเอ้ย โอ้โหไรลักสองไรลักยี่สิบเจ็ด เอ็ม แล้วนะไอ้เหี้ย กูถามจริงต้องลงเราต้องเป็นเราเป็นแก๊งแรกที่ต้องไฟพระเจ้า มึงงัดยังไม่ได้อีกเหรอวะ กูยิงไม่โดนเลยเฮีย ลงพื้นเนี่ย
ยิงปืนมาหน่อยยิงปืนมาหน่อยปืนเรายิงปืนมาหน่อยยิงปืนมาหน่อยยิงปืนมาหน่อย
รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเลย
มึงเข้าไปในธนาคารเข้าไปในธนาคาร
มา
ได้ไหมดูเพื่อนได้ไหมดูเพื่อน
เยอะเยอะเยอะเพื่อนด้วยเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา เดี๋ยวนี้มึงต้องเอา
เฮ้ย
มึงเอาเพื่อน
มานะได้หลังตัวมานะ
มึงเอาเพื่อนมา
ชุบเพื่อนด้วยเทียชุบเพื่อนด้วยเทียค่ะเพื่อน
มาเล่นกับตั้มหน่อยตั้มลึกมาเล่นกับตั้มด้วย
เสเดียนพี่ปั๊มกรอบไว้นะปั๊มกรอบไว้
เออเออเออ
ค่อยๆเล่นนะ
โอ้โหเพื่อนตี
ชูบีชูบีแล้วมันเฮดชูเพื่อนนี่เอาเพื่อนมาชูบีชูบีเทียเทียชูเพื่อนนี่เทีย
เทียมาชุบหน่อยเทียเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย
ชูพี่บอยแล้ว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 
ชุบไปนะต้องชุบให้ได้นะ
เสียหายเสียหาย
ชุบให้ได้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 ชุบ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 ไปชุบไปชุบแล้วไปเติมตรงไปชุบแล้วไปเติมหน้าธนาคารหน้าธนาคารเพื่อนล้มเยอะหน้าธนาคารเพื่อนล้มเยอะ
เกิดเราไปเล่นเกิดเราไปเล่น
ไปหน้าธนาคาร
ไปเล่นเลยเกิดเราไปเล่น
ยัดไปยัด
บอลเอาให้ได้
ไหวแล้ว
ไหวเว้ยไหวเว้ยแต่มันเฮดไหวไหว
ไหวแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมึงชุบเพื่อนหน่อยดิเพื่อนเราตายตั้มหลบไปตั้ม
บ่อยไหวบอลมึงก็มีดมาดิ
อย่าเป็นนอนนาน
เอามีดออกมามึงเอามีดออกมามึงเอามีดออกมา
ไม่ต้องตัวเดียวกูถอยไปชุบเพื่อนไป
สวย ไอ้มึงช่วยคินดิโอ้ย
โอ้ย
เหลือจะเชื่อเลย
เฮ้ยชุบเพื่อนดิเทียตอนนี้ชุบเพื่อนดิฮัลโหล
บ้านไหนยุบบ้านไหน
เฮ้ยฟังกูเขารีฟรีเขารีฟรีของถังเดเมนนะมาไฟกลางหน่อย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไปวงไฟเลยไม่ตาย ผิดผิดผิดแผนไปหมดเลยเฮีย
พี่กระโดดออกมาก่อนพี่กระโดดออกมา
ถีบถีบพี่พี่คนหนึ่ง
รับตื่นรับตื่น
ถีบถีบถีบ
เบิร์ดมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาหน่อยเบื่อเพื่อนมาตอนนี้มึงเห็นเพื่อนไหมน้อง
มายัดตรงนี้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 
จบแล้ว
จบแล้ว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 เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนที่เมื่อกี้
เคลียร์ได้อีกเคลียร์ได้อีก เละ
เพื่อนหาเพื่อนให้หา
กูบอกเลยนะกูขำนะแต่กูขำแบบขำแห้งอ่ะกูพูดจริงๆนะ
ไม่คุ้มว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูบอกเลย เฟสแรกเสียกูบอกเลยปวดหัว ปวดหัวแล้วเป็นแก๊งแรกที่ไม่ได้บ้านเกมพลิกหมดไอ้สัตว์ เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้พาพี่เบลรถหน่อยดิน่าจะขวาพาพี่พาพี่ขึ้นรถหน่อย พาพี่พาน่าจะซ้ายหน้าหน้าซ้ายซ้ายด้านหลังอ่ะเออตรงไปซ้ายซ้ายซ้ายบน
ข้างบนใช่ไหม
โอเค
จะละ
โลลมารวมหน้าธนาคารนี้มารวมหน้าธนาคารมารวมหน้าธนาคาร
เฮ้ยพี่เจมือ
บอกเลย ไอ้บอลอยู่ไหนวะเฮ้ยโทษครับโทษครับ ภาพมันไม่ตรงกันเมื่อกี้เดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรครับ
ต้องเซ็ตของนะของหมดนะ
ไอ้บอลอยู่ไหนวะมีใครเห็นไอ้บอลปะ
นี่อยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่เจมันแมปมันไม่โหลด
มึงมีรถปะเนี่ยมึงขึ้นมามึงขึ้นมานี่รถมึงอยู่ไหน
ตามกลับมาที่รถดิ
ผมงัดธนาคาร
มันไม่เห็นคนบอส
ก็มีอีโม
พี่
แซนเนี่ยพี่แซนเนี่ย
ไอ้บอลอยู่ไหนวะสรุป
พี่บอลอยู่อยู่กับผม
อยู่พอสอยู่
ไอ้มึงขึ้นมากูที่ใครมาเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้พี่ธนาคารฟรีช่วยกันหนึ่งเอาไฟอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวพี่ภูมิจัดการเองรอแป๊บนึง
เอาไปรวมไหน
มามามาไม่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 
ตั้มตั้มต้องเซ็ตของกูของหมดแล้ว
มึงมึงฟังกูนะกูอ่ะไม่เข้าใจเว้ยกูกูสั่งว่าให้มาถึงให้รีบงัดแล้วทำไมเราถึงปล่อยให้
ทำไมเมื่อกี้ไม่งัดไม่มีใครงัดเหรอ
เออทำไมไม่งัดกูไม่เข้าใจ
เราอยู่ไกลเราอยู่ไกล
เทียเขาทะลวงเข้ามาข้างในเข้าใจไหม
เวลามันเยอะ
ไม่เราช้า
จริงๆอ่ะเวลามันเยอะ
ไม่งัดจะเสร็จแล้วแต่เพื่อนเราเพื่อนเราอีโม
มันพลาดอีโมกันเว้ยกูรู้
เพื่อนเราน้อย
จะเสร็จแล้วโดนเพื่อนเราอีโม
น้อยน้อย
ไอ้บอลอยู่ไหนวะ
ใครเป็นคนอีโม
กูอยู่
พี่แซนพี่แซน
ไม่ตั้งใจหรอกพี่
น้องพอก่อนพอก่อน reset reset ดิ reset ดิ
แป๊บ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 ฟังฟังกูดีๆนะตอนนี้เราเป็นแก๊งเดียวที่ไม่ได้ถูกปะ
ใช่
เอ็มดีได้ปะ
ได้ได้หมดไรลักได้สิบเจ็ดแล้วก็สิบ
ไม่มึงฟังนะกูพูดไปแล้วเว้ยว่าการเอาลูกใหญ่ไม่ work ที่กูคุยกับมึงไปเมื่อวานกูบอกให้เล่นแบบที่กูบอก
แล้วมึงจะมาโทษอะไรกันตอนนี้ล่ะ
ไม่ไม่จำเป็นต้องกรุ๊ปใหญ่นะมึงกระจายเลยธนาคารละสิบ
เราแค่เก็บไม่ได้
ห้าคนสิบคนแต่เล่นบริเวณใกล้ๆ
มันจะได้แค่ phase แรกอ่าแต่อีก phase สอง phase น่าจะได้อยู่
ไหนอะพี่เกตไหนอะ
เพราะว่าสุดท้ายธนาคารมันมีสิบเว้ยแต่แก๊งที่เล่นมันมีนิดเดียวมึงรู้ได้เลยว่าโอเวอร์เขากระจายไปกรุ๊ปละห้าหกคนเองมึงไปกรุ๊ปใหญ่แล้วมึงมึงไม่ได้ธนาคารนี่อย่างเหี้ยเลยนะ มึงเล่นกันภาษาอะไรมึง
เมื่อเมื่อกี้ไงเมื่อกี้ก็ควรได้แต่ก็ไม่ได้ ธนาคารใหญ่ก็ถอย
ธนาคารอ่ะ
ธนาคารใหญ่ก็ถอน
เข้าไม่ได้อะ
เมื่อกี้กูงัดจะเสร็จแล้วนั้นเหลือวิเดียวแต่เพื่อนไม่มีไม่มีใครมากันข้างในกูโดนโอเวอร์แทงตาย
เมื่อกี้ตอนแรกกูรู้สึกว่ามึงยิงแบบมึงอันนี้มากเลยนะเว้ยมึง reset เสร็จแล้วก็กรุ๊ปกรุ๊ปที่ไหนพี่ที่แกที่เดิมเนาะถูกปะ มันมีเวลาอยู่แล้ว
จุดที่พี่บอกที่ตั้มรวมอ่ะมันใกล้ธนาคารที่สุดพอใกล้ไหนเราชนนั่นเลยแค่นั้นเลย ก็ได้แล้วก็ที่เหลือเมื่อกี้พี่กับปูมาจะมาเอา
ชนไปก็ได้ไหวไปเมื่อกี้แต่เมื่อกี้กูกูไม่เข้าใจว่าเราเราถึงก่อนเขาตั้งงานไม่ใช่เหรอวะ
เขาถึงก่อนพวกโอเวอร์พวกอะไรถึงก่อน
ก่อน โอเคโอเคโอเคไม่ไม่ไม่ฟังกูไม่เป็นไรไม่เป็นไร reset มึงฟังกูไม่เป็นไร reset reset ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูมาเบลล่างนะมาเอาของนะแป๊บนึง
เอาไม่เดี๋ยวไปมีของรีอะไรก่อนเอาให้เต็ม
เลยบอสแคสไอ้บอสแคสไปไหนอ่ะ
บอสแคทงั้นพี่พี่อยู่บนรถไปก่อนก็ได้
ตั้มตั้มรวมเลยรวมเพื่อนเลย
ที่เดิมไหมเรารวมที่เดิมก็ได้นะจริงอ่ะหน้าแลนเขียวก็ได้หรือตรงไหนพี่แก๊สเอาพาวไหมหรือไง
ผมไปเซ็ตของนะไปเซ็ตของนะ
ไอ้เออตรงนั้นก็ตรงไอ้
ก็เซ็ตดิใครเซ็ตก็ไปเซ็ตเลย
มึงมารวมตรงโรงพยาบาลก็ได้ปะโรงพยาบาลอ่ะ ตรงโรงพยาบาลอ่ะ ตรงหน้าโรงพยาบาลอ่ะ ตรงสะพานหน้าโรงพยาบาลอ่ะ ตรงนั้นแหละมึงมาจอดรอตรงสะพานหน้าหน้าโรงพยาบาลเราเลย อันใหม่นะเดี๋ยววัดใหม่วัดใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีเนี้ยถามหน่อยไอสนามบินล่างตอนที่พวกมึงลงไปกันอ่ะ ไอเห็นบอกมี เอส เอ็ม ดี มีแก๊งไอ้นี่
เอ็มดีก็ไม่ได้เพราะว่าไม่เห็นชื่อขึ้นเลย
เอ็มดีก็ไม่ได้เหรอ
เออเรากับเอ็มดีไม่ได้เพื่อน
เออ มันเป็น pattern ป่าวะไอ้เหี้ยเอาดีๆใช่เหรอ
ลองดูดิเออชื่อ
เออแต่แจ้แจ้เหมือนเหมือนจะไม่เห็นเหมือนกันนะเพราะ เอ็ม ดี จะซ้อนเราเป็นไงอ่ะจะแย่งกันดิมึง จะซ้อนกันเอง
เอ็ม ดีไม่ได้
โอเค จะซ้อนกันเองสุดท้าย
เรากับบ้านนะ
เออเหี้ยอย่างเหี้ยเลย
ไม่ต้องมีบ้านหรอกให้แก๊งอื่นเขามีกันไปให้หมด
สองหัวเมืองไอ้เหี้ยมันยาวอ่อนจัดเลยไม่ได้ได้ไงวะ
เออก็ก็
ไอ้เหี้ย
เราสองแก๊ง
ทุเรศ
เป็นพวกที่ homeless เนี่ยตั้ม homeless อ่ะ
ไอ้เหี้ยบ้านก็ไม่ได้ไอ้ตรงนั้นก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่